6 ทรงผมเกล้าทำไปไหว้ศาสตร์จีนกันค่ะ อันนี้ใช้ได้ทั้งศาสตร์จีนและตรุษจีนนะคะ เพราะว่ามันจะเกล้าเก็บเราไม่เกะกะเวลาเราไหว้เจ้าธูปเทียนเดี๋ยวมันจะโดนผมเราจะเกิดไฟเฟยขึ้นที่ผมเราอีก ทรงแรกนะคะ มัดผมเป็น2ชั้นกะเจ้า ชั้นบนและชั้นล่างอายะอะหยังนะ เมื่อมัดเป็นหางม้า2ชั้นแล้วก็วนเป็นมวยนะคะ ชั้นล่างให้เล็กกว่าชั้นบนแล้วติดกิ๊บสวยเลย ส่วนทรงที่2เป็นมวยต่ำสบายๆใส่กับชุดกีบเพ้าสีแดงเลือดหมูกันไปเลยค่ะ เพียงเราถักเปีย3แบบนี้ แล้วพับเปียเข้าไปครึ่งหนึ่งปุ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วพับยกขึ้นมาอีก แล้วก็เหน็บปิ่นเหน็บกิ๊บดำอะไรได้หมด ทรงนี้สวยมาก ถ้าใส่กับกีบเพ้าว่าเธอ ใส่ปิ่นด้วยนะลดป้า และทรงต่อไปนั้น ก็ไม่ยากค่ะ จับซ้ายและขวามาเจอกันนะคะ แล้วพันตั้งฐานแบบนี้ค่ะ และแยกซ้ายและขวาเป็น2แกะแบบนี้ทรงนี้คุณหมิงทำให้ดูบ่อยๆ แล้วก็เป็นทรงที่คุณหมิงทำบ่อยนึกอะไรไม่ออกตรงนี้ไว้ก่อนแหละ เพราะว่ามันง่ายนะคะ ถ้าใครทำตัวเองไม่ถนัดเนี่ยเอาคลิปวิดีโอให้ดูให้เพื่อนดู แล้วให้เพื่อนทำให้ หรือเอาให้คุณแม่ดูแล้วคุณแม่ทำให้ หรือตัวเราเองนะทำให้คุณแม่ก็ได้ ทรงนี้ง่ายเห็นปะพอห่างมาเจอกัน2อันใช้ยางเล็กๆมัดแล้วจับยัดเข้าไป สวยเลยเธอ อันนี้ใส่กับเสื้อคอจีน คุณลดไม่ไหวอ่ะ3ทรงต่อไป ทรงแรกก็จะเป็นมวยต่ำแบบเรียบๆ อันนี้ถ้าเป็นชุดกีบเพ้ายาว หรือเป็นกีบเพ้าแขนกุดอ่ะโชว์ไปกินข้าวในโรงแรมแชงกรีลาอะไรอย่างงี้อากงอาม่าพาไปยินดีกันเปรมปรีสุขเกษมแล้วอาจจะได้ อังเปาเป็นทองกลับมานะคะ เราก็มัดแบบนี้เลยเสร็จแล้วเธอมันดูไม่เราไม่ตั้งใจเกินไป ถ้าเราตั้งทำผมอลังการไป อาซ้ออาซิมที่เป็นสะใภ้อาจจะแบบมองเราเราเคืองมีการเคืองเธอนี่เกินไปแล้วเป็นสะใภ้แต่งตัวอ้วนยังไม่แต่งเท่าหรือแต่งเกินไปอ่ะตรงต่อไปซ้ายขวามาเจอกันสร้างฐานแล้วก็มัดหางมาด้านล่าง แล้วก็มัดอีกครั้งหนึ่งแล้วทบขึ้นไปแล้วยัดเลยเสร็จเลยสวยเลยปังไม่ไหวนะคะทรงนี้ก็เรียบๆง่ายๆนะคะ ยิ่งติดกิ๊บติดมุกอุ้ยสวยลองทำตามทรงนี้ก็ทำบ่อยเราอย่าเด่นเกินไป ถ้าเราไปที่ร้านนะ มันจะเกินเหตุเกินการ และสีผมคนถามบ่อยมาก ครูใช้สมุนไพรโรสแมร์ปิดผมค่ะสำหรับปิดผมงอกโดยตรงสอบถามได้ที่เพจกัวซา Madam ming ค่ะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเป็นเพื่อนกันกับครูนะคะ